จากกรณีที่นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างนกสินใจออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยการโพสต์ภาพการยืนถวายความเคารพในโรงภาพยนตร์ ซึ่งมีข้อความประกอบว่า แม้เหลือคนเดียวทั้งโรงเราก็จะยืน โดยต่อมานักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุตม์ที่ตอนนี้ผันตัวไปทำอีกอาชีพหนึ่ง คือการขายหมูกรอบ ซึ่งเรียกได้ว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าก็ออกมาประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนเช่นกัน โดยล่าสุดอาร์ตออกมาโพสต์รูปยืนในโรงภาพยนตร์ที่เขียนข้อความว่าแม้เหลือคนเดียวทั้งโรงเราก็จะยืน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า สะดวกแบบนี้ใครไม่ยืนแต่ผมยืน ทุกครั้งที่ได้ยินเพลงนี้ไม่ว่าที่ไหน ไม่เคยต่อว่าใครว่าไม่ยืน แต่คนที่ไม่ยืนก็ไม่มีสิทธิ์มาต่อว่าคนที่ยืนเช่นกันท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเช่น I'm with you ยังยืนหยัดที่จะยืนต่อไปค่ะ พี่อาร์ตชัดเจนมากค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะ ของแบบนี้อยู่ที่ใจของเราเป็นต้น